ตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงนะครับ โอ้ตื่นเช้า ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกนะ ตื่นเอง ตื่น6 โมงตรงเป๊ะเลย อาบน้ำกินกู๊ดกัดทำอะไรขับถ่ายอุจจาระอะไรเรียบร้อยละ ตอนนี้มา8 โมงนะครับ นี่เห็นร้านนี้ไหม ร้านเนี้ยผมเคยมากินกับแม่เนี่ยสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยววันนี้มากินอีกรอบหนึ่ง ร้านชื่อว่าติ่มซำหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะ ติ่มซำ อยู่ตรงในเมืองเลย ตอนนี้ร้านเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าคนเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเข้าไปมานะเขาไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอ็กไปเลือก
มาเลือกกันเหรอ
ยังนี่เพิ่งมาเอาโต๊ะนี้แหละดี
เอาเหรอ งั้นมาไปเลือกกันไหม
อืม
มาจะไปเลือกไหม
ไปเลือกเลยเอา
อ้าวแล้วให้เอ็กเลือกเองเหรอ
ก็ผัดกันไปดิเอ็กไปก่อนเลยไปนี่ดู
มาไปก่อนไหมหรือให้มาไปก่อนดีกว่า เอาที่มาอยากกินอ่ะ
มันจะมองไม่ค่อยเห็น
เอาให้ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลย ไป ไป นี่
นี่อะไร
ให้สั่งเหรอครับอ๋อ นี่เอามานั่ง
อันนี้ก็เอา
นี่ จิ้ม
อันนี้ก็เอา
เลือก อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอา
เอ้ยเอาอย่างละสองนี่
อันนี้เอา อันนี้ไม่เอานะอันนี้เหมือนเป็นซี่โครงหมู
ไม่เอา
อันนี้นี่เอาไหม
ไม่เห็นแล้ว เอา
ปลาจ่างมั้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ป้าจ่างค่ะ
ปลาจ่าง
เออเอา
ปลาจ่าง
กี่อันคะ
สองถ้วย อย่างละสอง
อย่างละสอง
แล้วก็นี่สอง
นี่ก็อร่อยนะคะ
อันนี้เขาไม่เอาครับเขาไม่กิน
อันนี้ไม่ อันนี้
อ่ะอันนี้ก็เป็นอันนั้นค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดหน่อไม้กับไก่นะ
อ๋อเหมือนกันเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ๋อเอาไปแล้วหลอดกุ้งก็มีนะคะ
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนู้นมีเยอะนะ
ไม่อยากเพิ่งเอามาเดี๋ยวมีฝั่งนู้นด้วย อันนี้ว่ามาไม่กินนะ
เอา ไม่กินเหรอ
ไม่กินมันเป็นหมูสาม
ผักนะคะผักก็เป็น
ไม่ใช่ไอ้ที่พันพันอ่ะไอ้ที่พันพันเขาไม่กิน
เบคอน
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับ
มองไม่เห็น
อยากถือให้
เดี๋ยวมาเอาตะเกียบไปนะ
ทางนี้ค่ะทางนี้เยอะแยะเลย
อันนี้อ่ะ
เออ
ดูซิเอาอะไร
อืม
สมจีบไหม
อ่า อันนี้กุ้งหรือหมูอ่ะ
อันนั้นกุ้งค่ะ
กุ้งไง
กุ้งค่ะ
นี่ไอ้นี่หมูนะคะ
เออ
เอากุ้งสอง
กุ้ง
หมูสะเต๊ะก็มีนะ
ซาลาเปาเอาไหม
ซาลาเปา
นี่ครีม
หมูสับหมูครีมหมูแดง
หมูสับมีไข่ไหม
ไม่มี
จะมีน่าจะมี
มี
พอแล้วพอซาลาเปาอันเดียวพอ
หมูสะเต๊ะก็มีนะอันนี้สังขยา
แล้วนี่ เผือก อ๋อสังขยาเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา แพ้เก่าไหม
อันนี้ก็อร่อยนะคะเจ้าโกค่ะ signature ที่นี่นะคะลองชิมดู
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ดูให้แกกิน
ให้เขาดูก่อน
อันนั้นเสี่ยวเปา
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะหมดเลย เมนูเยอะมาก ตอนนี้ถือไม่ไหวแล้ว ถือไม่ไหวแล้ว มาวางข้างบนดินี่
ฮะเก๋ากุ้งมีอะไรกุ้ง
กุ้งเนี่ยเจ้ากุ้งหอฟองเต้าหู้ค่ะอร่อย
ไม่เอารอบแรกก่อนไหมแล้วเดี๋ยวอีกมาอีกรอบนึง
อะไร
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งเอาไปชิมนะคะอร่อยมากชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
โอเคพอละเดี๋ยวมาอีกรอบนึงมันตอนนี้มันเต็มแล้ว
เอา
ไม่ใช่มันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
เออเอาพอแล้ว
อันนี้ให้
นี่เหรอค่ะ
เอา ตรงนี้ป่ะครับ
วางไว้เลยค่ะ โต๊ะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ
อ๋อ โต๊ะผมขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหม โอเค มาอีกรอบนึง
เอ๊ะ
รอบแรกผ่านไป ไม่เอาครับ หลบทางให้น้องเขาหน่อย ไม่เอาฮะกลับไปยัง
อะไรนะ
เนี่ยอันนี้เอาไปยัง
อันนี้ไม่ใช่ฮะเก๋า
เอาไปยัง
เอ๊ะเมื่อกี้บอกอันนี้
เสี่ยวหลงเปาค่ะ
เอาไปยัง
เอาไปเข่งเดียว
รู้สึกเอาไปแล้ว
อ๋อโอเค
เอาไปเข่งเดียวเอาอีกเข่งก็ได้
เดี๋ยวไปทางนู้นค่ะ ค่ะใช่ใช่
เอ๊ะมีซาลาเปาหมูแดงไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาเอา
มา
ไม่เอาไม่เอา
ไม้จิเข่งนึง
ไม่ใช่ เชื่อเอง
อ๋อเหรอ
เชื่อเอง
เชื่อเองค่ะเชื่อเอง
เออ เออ มีอะไรอีก
อันไหนกุ้งคะ
น้อง
อันไหนกุ้งคะ
อันไหนกุ้งเหรอเนี่ยค่ะกุ้งไข่
อันนี้เป็นหมูสับนะ
หมูสับเหรอ
อืม
ค่ะ
ตัวครับ นี่ไม่อ่านเต้าหู้นี่
เออเต้าหู้เอา
หยิบให้เลยอ่ะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ว่า
น้องไปเอาปลานึ่งมะนาวมา
หมูสับ
น้องปลานึ่งมะนาวแบบนี้ไปเอามา
อ๋อ
แม่แดง
หมูไม่เอา
นึ่งมะนาว
เอ๊ะว่าอันนี้มันน่าจะเอาไข่
เอามาให้เขาดู
ฮะ
บอกให้เขาบอก
ไข่ที่เหมือนซิตเลอร์
เออ
อันนี้ว่าน่าไม่ได้กิน
เอาอีกถ้วยเลย ชอบกินเอาอีกถ้วยเลย
ไม่เดี๋ยวหยิบไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะ
เดี๋ยวมาเอ็มมาหยิบใหม่ก็ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหยิบไม่หมดนะ
แล้วนี่อะไรอ่ะอย่างกับซาลาเปาเลย
เอา เอามาเอามา
เปาเสี่ยวหลงเปาค่ะ
เอามาเอามา อันนี้เอายังเอานี้เอายัง
มันโถไม่ใช่เสี่ยวหลงเปามันโถอันนี้เสี่ยวหลงเปา
อ๋อมันโถไม่เอา
เอามันโถค่ะมันโถ
ไหนไหนไหนเสี่ยวหลงเปล่า
นี่แหละเสี่ยวหลงเปา
หยิบไปยังไง
อ๋อหยิบแล้วแล้วนี่กุ้งปะ
อันนั้นปูค่ะจ้อปู
หยิบมา
เอา
จ้อปูอร่อยนะคะ
สองอัน
signature ที่นี่เลย
หยิบมาสองอัน
เออ signature
เคยพามากินเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยกิน
มี
เออ
เนี่ยก็
โอกาสมาเลยพามาอีกรอบหนึ่งครับ
ใจเก่งนะคะ
กินเก่ง
แล้วอันนี้คืออะไร
เก่ง นั่นนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งยิ่งอร่อยเลยเนี่ยเจ้า
เอ๊ะหยิบไปยังเอามาอันนึงนะ
เนี่ยยัง เอามะนาวที่ นี่เหรอ
หมดแล้วมั้ง พอก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด
เออ
น้องเอาเจ้าปูมาใส่
เอ๊ะซาลาเปานี่ เอ๊ะปลาท่องโกหยิบไปได้เลยป่ะครับ อ๋อต้องหยิบ อ๋อต้องใส่ไอ้ใบกระดาษใช่ไหม โอเคอันนี้โต๊ะหนึ่งนะครับ
เอ๊ะแล้วที่เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เบอร์เลย
เมื่อกี้บอกเขาละ
อ๋อเราเบอร์หนึ่งเหรอ
ใช่
โอ้โหเบอร์หนึ่ง
<laughs>
<laughs> ยอดเลย
เอาปาท่องโก๋ไหม
ไม่เอา
เอ็กเอา
XL ก็เอา
ก็เดี๋ยวมันต้องไปติ๊กตรงนู้นเดี๋ยวเขามาส่ง ปาท่องโก๋ต้องติ๊กใส่กระดาษใช่ไหมครับ โอเคครับ ลองดูสิปาท่องโก๋
เออมาขึ้นมาถึงขอโต๊ะนี้เลยได้ไหม
นี่
น้ำจิ้มอะไร
มาแล้ว
นี่อะไร
ลองดูสิ นี่
โอ้เป็นหมด ไอ้พวกน้ำจิ้มพวกนี้มันก็ไม่ซื้อ
แล้วผมมัน
นี่ก็เบอร์หนึ่ง
นานแล้ว
นี่นะเยียบโขง อุ้ย
ร้อนนะร้อนนะ
เขากินกับฟองเต้าหู้นะ
ร้อนนะร้อนนะ
อืม แจ๋วแจ๋ว
ดูหน้าตา
ดูแจ๋วจริง
เริ่มร่อยหรอไปแล้วนะครับ
ร่อยเหรอไปเยอะ
ถาดนี้คือหมด แต่อันนี้ก็ยังไม่ ค่อยๆทยอยกินไป ดูแลท่าทางวันนี้น่าจะไม่อิ่ม <laughs>
เดี๋ยวค่อยๆทยอยค่ะ
โอ้มาอีกโอ้รู้สึกว่าพริกเขาเผ็ดมากเลยอ่ะ
เผ็ดนะ
เขาเรียกพริกอะไรไม่รู้เนี่ย
พริกขี้หนู
แต่พอกินเข้าไปนะกัดทีแตกทั้งปากนี่โอ้โหแต่มันสุดยอด
พริกขี้หนูน่ะ
มันทำให้ตัดกับรสแบบเนี้ย แล้วกินกับผักสดดูผักสดเขานี่อันนี้ขอมาเพิ่มได้นะ ขอมาเพิ่มแต่ในมาเขาชอบผักชี
ผักชี
ยอดและแล้วพายุหิวก็ได้ผ่านพ้นไปและนี่ยังไม่หมดหรอ
ยัง ไม่หมด
พายุหิวไม่หมด
ยังไหวอยู
เห็นไหม่ เห็นอะไรไหมเนี่ย ดู
แต่คราวนี้เขาออกบินมาแล้วเลยไม่อยาก
โอ้โหดูคนนี้
ไปออกบินเบิ้ล
ดู กินจะขนาดนี้โอ้โห
กินตะกระดาษ
ยังไม่หมดนะครับนี่ยังเหลือ
หมากุเต
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่เป็นกุ้งไหมข้างใน
อันนี้กุ้ง
ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้
ก็เรียกไม่ถูกอ่ะอันนี้หมากุเตอร่อย้
แล้วยังน้ำชาอีกโอ ย ตกลงหอเจี๊ยะหรือหอเจี๊ยะนะ
หอเจี๊ยะดิ
หอเจี๊ยะติ่มซำไป
นี่ไงเมื่อกี้ เขาจะประคองบอกไม่ต้องแต่อันนี้ไม่ควร
เฮ้ยระวัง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 เห็นรถไหมเห็นรถไหมเห็นรถไหม
เห็น
รอก่อนรอก่อน เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
เออหอเจี๊ยะไหม
ทุกอย่าง
หอเจี๊ยะไหม
หอเจี๊ยะ
คราวที่แล้วมากินเมื่อ
หอ
คราวที่แล้วมากินเมื่อกี่ปีที่แล้วไม่รู้ 3-4 ปีที่แล้วมั้ง
หลายปีละ
แต่คราวที่แล้ว
อ๋อจอดตรงนั้นล่มเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายคลิป นะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ส่วน สาวน้อยคนนี้ก็นอนระหว่างอยู่นอนอยู่บนรถ
คนขอบกอด
<laughs> ตอนนี้